เดี๋ยวจะพาไปดูสตูที่ภาคมวยนะครับ One Fight Night ยี่สิบห้าก็ต้องตื่นเช้าหน่อยนะครับตื่นแต่ตีห้าเพื่อมาถึงสตูเนี่ยต้อง ก่อนเจ็ดโมงเรียบร้อยละนี่ก็เป็นห้องเดี๋ยว วนๆหน่อยวนหน่อยวนหน่อยนะครับก็จะมีทีวีสองตัว นะครับให้ดู นี่เลยนี่เลยส่วนผู้บรรยายก็อยู่ตรงนี้ ครูเบสต้องมาตรงนี้นะมุมกว้างก็จะประมาณนี้แหละหลายคนอาจจะไม่รู้นี่ภาคมวยวันวันมันเกือบสองปีแล้วนะ บางคนยังไม่รู้เลยว่า บางคนนึกว่าภาคที่ลุมพินีที่สนามไม่ใช่นะฮะต้องมาที่สตูช่องเจ็ดตรงหมอชิดอะนะครับนี่ก็ที่นั่งผู้บรรยายพี่ป๋องนั่งตรงนี้ มีแต่ป๋องยังมาไม่ถึงครับ ไม่รู้ตื่นหรือยังนะฮะส่วนครูเบสตั้งตรงนี้นี่ครูเบสก็จะเน้นทาง เอ็ม เอ็ม เอ ปั้มจับล็อกอะไรประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ก็คือของผมครับหนุ่ยไดโน มาดูข้อมูลหน่อย ข้อมูลนี่ก็พี่ๆเขาเตรียมมาให้นะครับนี่ก็เป็นประมาณใบรายการแล้วก็ ข้อมูลเรื่องน้ำหนักสถิติส่วนสูงอายุอายุอะไรประมาณนี้ประเทศนะครับ One Fight Night ยี่สิบห้าครูเบสมีที่เด็ดฝากฝากแฟนมวยหน่อยไหม
ก็ถ้าตอนนี้ก็มีเดนิเอลวิลเลียมครับ
คู่แรกเลยใช่ไหม
คู่แรกเลย
ลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย
ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียอ่าคือสองคนเนี้ยเคยเจอเดชดำรงทั้งคู่เลย
หรอแล้วเป็นไง
เออ เดชดำรงเนี่ยชนะบางหมาแล้วก็แพ้ให้กับเดนิเอลวิลเลียม
เอาเหรอมันจะเป็นงูกินหางไหมอย่างเงี้ย
ได้ต้องรอดูครับต้องรอดูแต่ว่าแต่ว่าผมว่าก็เป็นอีกคู่ที่มัน
อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืมอ่าส่วนผมฝากไว้ที่
เออ
เอ่อ โจฮันเอสตูปินานไอตัวนี้จอมดิด จอรินิเคอร์มันหนักมากน่าลอง
อ่า
ก็ขอหมัดเดียว สินสมุทรวันนี้บังคับเกิด เพราะแพ้มาหลายไฟละ แล้วก็ลีเกนเออร์เซลวันนี้มาเอาแชมป์คืนนะครับก็ประมาณนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ One Fight Night ยี่สิบห้า ทางออนไลน์ตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วก็ทางช่องเจ็ด สิบโมงถึงเที่ยงนะครับให้ดูอะไรอีก ดูดู อ่ะก็ประมาณนี้ห้องห้อง ห้อง ห้องภาคนะครับสตูสตูเจ็ดป่ะพี่สตูเจ็ดนะครับก็เนี่ยหลายคนยังยังงงอยู่เลยว่า ทำไมไปเวทีไม่เจอไม่เจอก็ผมไม่ได้พากที่เวทีครับผมพากที่ช่องเจ็ดตรงนี้เลยเนี่ยก็นั่งกันอยู่แค่นี้ฮะเหงาๆนะครับถ้าอยากมาก็เจอ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน้าช่องเจ็ดโอเคครับประมาณนี้ครับนี่แต่ป๋องมาแล้วนะครับตื่นสายนะฮะวันนี้
โอ้ย
ได้นอนกี่ชั่วโมงครับเมื่อคืนนี้
สองชั่วโมง
ก็ยังดีนะครับ
หลับตื่นตื่น
โอ้ยังมีเวลาแบบไปซื้อหมูปิ้งนะเมื่อกี้นะ
โอ้โหไม่กินไม่ได้เลยอ่ะ
ก่อนเข้ารายการ
โอ้โหจนถึงเที่ยงอ่ะ
แต่ว่าตอนก่อนระหว่างรายการนี่ต้องผัดกันนะ เข้าห้องน้ำอ่ะ
ฮะ นอนแน่นอนครับ
ต้องบริหารให้ได้นะฮะ
บริหารท้องไส้
เนี่ยฮะก็ประมาณนี้ครับในห้อง ในสตู ภาคมวย
นอนตีสามตื่นตีห้า
อืม ทุกเดือนหนึ่งก็จะประมาณนี้จะมีครั้งหนึ่ง วันใหญ่